พูดแบบนี้ จ้ะ จ้ะเอาเลย เอาเลยพี่เต็มที่เลย ขอบคุณค่ะกูว่าเมา เกินไปคนไม่ได้ผิดอะไร แล้วหนูว่าอะไรพี่ยังอ่ะมีแต่พี่มาว่าหนูขึ้นมึงขึ้นกูกับหนูนะ หนูยังไม่มีคำแบบคำหยาบใส่พี่เลยสักคำหนูแค่บอกว่ามันเรื่องส่วนตัวของหนูหนูไม่แบบหนูไม่สะดวกบอกว่าตรงนู้นตรงนี้ บอกแค่นี้มันจะยากอะไรหรอ อะอะไรเธอ แล้วหนูจำเป็นต้องบอกไปว่าเลขที่บ้านหนูอยู่ตรงนี้หมู่บ้านหนูอยู่นี่ ไม่ใช่ที่พูดคำหยาบไปเนี่ยให้เธอพูดไง น้องเขาสามารถแจ้งความเขา อะไรวะมันไม่จำเป็นหรอกกูไม่ได้ให้มึงบอกบ้านเลขที่กูให้มึงบอกว่าอยู่แถวไหน ก็แค่นั้นแหละ อันนี้ขนาดพี่ไม่ได้ใส่อารมณ์นะเนี่ย ยังแบบขึ้นมึงขึ้นกูใส่หนูเลย ก็ตามนั้นแหละเต้นให้หน่อยไม่เต้นนะ หนูไม่เต้นนะหมอครับด่วนๆชอบเลี้ยงสัตว์เหมือนกันเลย หมอมีคนจะตายเขา ไม่ได้ขึ้นหรอก พูดให้เตือนสติหนูว่าพี่เตือนตัวเองก่อนไหม หนูคือหนูปกติเลย แค่ถามว่าอยู่แถวไหนมึงตอบยากขนาดนั้นเลยเหรอวะ เราพี่ต้องรู้แบบว่าคือพี่ต้องรู้ใช่ไหมว่าหนูอยู่แถวไหนอะคือจะรู้ให้ได้เลยใช่ไหม ในเมื่อหนูบอกว่าหนูไม่สะดวกตอบ หนูบอกแค่ว่าหนูอยู่รังสิตรังสิตมันก็ไม่ได้แคบมากนะ มันก็ไม่ได้กว้างอะไรขนาดนั้นนะ ไม่ใช่เธอ บอกเรามาเอ้ยไม่ใช่เธอบอกมาเราก็ไม่รู้ ไม่เดี๋ยวไม่งงละ หนูก็งง คือหนูจะบล็อกแล้วนะหนูไม่ไหวหนูเจอคนแบบนี้หนูไม่ไหวหนูปวดหัว หนูขอบล็อกเลยนะขอโทษค่ะ หนูบล็อกแล้ว ปิดไลฟ์ไปเถอะ หนูบล็อกไปแล้วอ่ะหนูงงกับเขาว่าเขาต้องการอะไรจากหนู งงเวอร์ บล็อกให้จบๆเรียบร้อย ไม่คุยด้วยแล้ว จะหลุดจะรั่ว เพราะอะไร ขอบคุณผู้ติดตามหน่อยค่ะ โอ้โหสงสัยจะไปหาถึงบ้าน ไม่รู้ว่าเขาต้องการอะไรจากหนูหนูบอกว่าหนูไม่สะดวกตอบแต่เขาก็ยังถามถามอยู่นั่นอ่ะเขาหลุดตัวไหนมาหรือเปล่า ดีแล้วบล็อกไปเลย หนูไม่ไหว ขอปุ๊บก็อัดหน้าเลย อย่าใส่ใจครับ หนูไม่ได้ใส่ใจขนาดนั้นแต่มันพิมพ์คำหยาบอ่ะหนูไม่โอเค ขอบคุณผู้ติดตามใหม่ค่ะ ขอบคุณกุหลาบค่ะ ขอบคุณกุหลาบค่ะ จะได้ปลอดภัยกับตัวเองครับ ค่ะสวัสดีครับ สวัสดีค่ะ ขอบคุณผู้ติดตามใหม่ค่ะ ขอที่ ขอแต่บอกไม่ได้คำเดียว คำเปล่า น่ารักมาป่านนี้แหละพี่ไปแล้วฮะมาป่วนแค่นี้แหละพี่ไปแล้ว ค่ะน่ารักขอบคุณค่ะ หนูอ่านไม่ทันอ่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีครับอาหวังมาแล้วอาหวังเฉยจำได้นะคนนี้จำได้นะเมื่อคืน ก็มาดูไม่อ่านไปละ หนูไม่เห็นอ่ะ เม้นต์มันขึ้นรัวๆหนูอ่านไม่ทัน โอ๊ย ปวดหัวคุยเก่งเหมือนกันนะเรา <laughs> นิดนึง เราดูผีเสื้ออยู่นะครับอาจจะยังนะ ขอบคุณไอติมค่ะ สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ ติดตามแล้วครับขอบคุณค่ะ โอ้ อยู่ใส อยู่บ้าน ฟ้ารักแมว ขอบคุณหัวใจส้มค่ะ ทรงปัดเป๋จัด ผมปัดเป๋ขอปรึกษาขอปรึกษาทนายแก้วแป๊บขอบคุณหัวใจส้มค่ะ ขอบคุณผู้ติดตามใหม่ค่ะ โอ้ย คนที่ไหนครับปทุม ชุดดำ เสียงรถดังมากบ้านอยู่ติดถนนใหญ่ ดอกไม้สวยมากครับอ่ะ เชิญดูเลยค่ะเชิญพี่ดูเลย สบายดีคนสวยค่ะ ปึ๊บ ทำไมพี่น่ารักจังขอบคุณค่ะ ว้าว พี่เขาว่าอะไรอ่ะ ขอบคุณผู้ติดตามใหม่ค่ะ น่ารักนะคนสวยแปลว่าน่ารักใช่ไหม ขอบคุณค่ะ นอนดึกเหมือนกันนะฟ้านิดนึง หนูยังไม่ง่วง อยู่ใส อยู่บ้าน อุ้ย ผีเสื้อสวยจังไหนผีเสื้อ ดูแมวไหมทุกคน ดูแมวหนูก่อน เจ็บมือ ไม่มีเรียนหรอไม่ ผีเสื้อสองตัวชื่ออะไรหรอแมวแมวชื่อเป่าเปี๊ยะ ยังมาฮะ ยังมาอยู่น่ารักจังเลย มะเมียว มะเมียว น่ารักจังเลยขอบคุณค่ะ ขอบคุณผู้ติดตามใหม่ค่ะ ทักคนรักหมา ใช่ไหม แมวชื่อน่ากินจังเอ้า ได้ไงอ่ะ บอบอ อะอายคือ ใบปออาอายใบปออาอายคือติดตามนะครับขอบคุณค่ะ ทุกคนหนูง่วงนอน จะไปนอนแล้วนะ เสียงรถเยอะจังบ้านหนูอยู่ติดกับถนนใหญ่อะมันเลยเสียงรถดังนิดนึง ทำใจนะสู้ๆ แล้วของพี่ชื่อเจ้าเหลือง แมวหนูมี13ตัว ทุกคนหนูเหงา ทำไมไม่มีใครคุยกับหนูเลย โอ้พระเจ้า แมวเยอะไปนิดนึง ขอบคุณผู้ติดตามใหม่ค่ะ